ฝนในเมืองไม่ตกนะ ไปหนักอยู่ภาคกลางกรุงเทพเนาะ โลกแปรปรวน โลกแห่งความแปรปรวน แปรปรวนกับอนิจจังก็อันเดียวกัน อนิจจังความหมายกว้างขวาง โลกแปรปรวนโลกอนิจจัง สิ่งไหนแปรปรวนอยู่ไม่เป็นสุข ไม่เห็นคู่กันเลย อะไรแปรปรวนอยู่ไม่เป็นสุข คันนี้เหมือนกันดู เหมือนกันทุกสัตว์ทุกบุคคลทุกคนทุกแห่ง สิ่งใดแปรปรวนอยู่ไม่เป็นสุขละ ดูร่างกายเราร่างกายท่าน ร่างกายสัตว์โลกทั่วไป เวลามันแปรปรวนกำเริบเนี่ยเป็นไง ไอ้ที่กำลังดีๆอยู่นี่แข็งแรงอยู่นี่ เวลามันแปรปรวนแล้วเป็นไงบ้าง ให้อยู่ สะดวกสบายอยู่ ตลอดเวลามันไม่มีเลย มันเป็นไปไม่ได้เลยสิ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย โลกภายนอกโลกภายใน แปรปรวนทั้งนั้นอนิจจังทั้งนั้น จะให้อยู่เป็นสุขไม่มี นั่นของตายตัว โลกนี้เป็นอย่างนี้แหละต่างคนต่างจริตนิสัยไปว่าท่านว่าเราไม่ได้ว่ะ ยังไงก็รักษาใจเราไว้รักษาใจตัวเองไว้โลกเขาเป็นอย่างนี้ ต่างที่อยู่ต่างที่มาต่างประเพณีต่างวัฒนธรรมต่างอะไรกันสารพัด จะให้มันได้ดังใจเรานั่นตายทิ้งเปล่าๆได้ดังใจเราก็ได้ดังใจกิเลส ถ้าได้ ดังใจเราที่เป็นธรรมคือคือคือก็เราไม่ต้องการอะไรเหมือนกันแหละ อะไรจะเป็นอะไรกันแล้วแต่ที่ เรามุ่งจะรักษาหัวใจเราปฏิบัติเพื่อใจเรา สิ่งที่ทำได้สิ่งเดียวเท่านั้นแหละจะคุ้มครองตัวเอง นอกนั้นโลกนี้ใครจะไปชนะหรอ ให้ทุกคนเรียบเหมือนกันหมดอย่างเงี้ย เป็นแบบเดียวกันต้องการให้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น ผู้นั้นแพ้ ผู้ใดมาเห็นสาระสำคัญในหัวใจตัว สิ่งนี้เท่านั้นแหละที่จะจัดการมัน ถ้าจัดการสิ่งนี้ได้แล้วโลกจะเป็นอะไรก็เขาก็เป็นเขาเหมือนเดิม โลกนี้ขัดข้องหนอโลกนี้วุ่นวายหนอเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าผู้ใดจะมาผู้ใดจะไปพระเจ้าจะตรัสรู้หรือไม่ตรัสรู้ก็แล้วแต่ โลกนี้ขัดข้องอย่างนั้นโลกนี้วุ่นวายอยู่อย่างนั้น พระมหาจักรพรรดิมีอำนาจมากที่สุด จัดการไม่ได้จัดการให้โลกนี้สงบเรียบร้อยไป นานไม่ได้ เพราะโลกอนิจจัง โลกภายนอกอนิจจังลมฟ้าอากาศ โลกภายในธาตุขันธ์อนิจจังไปหมด เป็นหลักธรรมชาติ เป็นความจริงของเขาอยู่อย่างนั้นไม่มีผู้ใดจะไปเปลี่ยนแปลงมันได้เลย อำนาจวาสนาขนาดไหนเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ไม่ได้ มันจึงเปลี่ยนแปลงเฉพาะตัวใครตัวมันเฉพาะใจใจใครใจมัน ศึกษาสิ่งนั้นปฏิบัติต่อสิ่งนั้นให้ดี มีสิ่งเดียว ปฏิบัติได้แล้วไม่มีปัญหากับอะไรทั้งนั้นแหละ นอกนั้นก็อยู่ท่ามกลางอนิจจังไปท่ามกลางโลกอนิจจังไป แต่ใจพวกท่านมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันไม่แปรปรวนไปตามอะไรแล้ว ท่านจึงว่าปรมังสุขขัง เป็นบรมสุขอยู่นั่น นอกนั้นไม่มีบรมสุขเนี่ย ความสุขมันแป๊บเดียวหายไปไม่เหลือติดไว้ตรงไหนเลยนะ หาความสุขมาแทบตาย ได้ความสุขมาแล้วหายไปหมด เหมือนรับทานอาหารเมื่อกี้นี้ความอร่อยหายเรียบ ไม่เหลือติดลิ้นติดปากติดฟันติดหัวใจอะไรไปเลยสักนิดหนึ่ง เนี่ยมันหายไปอย่างนั้นแหละ เกิดแล้วดับไปจริงๆหายสาบสูญไปจริงๆเพราะเพราะตัวตนเขาไม่มี เช่นความอร่อยเนี่ยเกิดขึ้นเพราะเหตุนี้ หมดแล้วก็ดับไป ตัวตนของเขาไม่มีเขาจึงดับแล้วความอร่อยดับแล้วสูญไปเลย เนี่ยความที่ตัวตนไม่มีมันลักษณะอย่างเนี้ย มันดูร่างกายเราด้านร่างกายท่านทุกส่วนเหมือนกันนะดู ปรากฏเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เวลาดับแล้วสูญไปเลย เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้ว ความไม่เป็นตัวเป็นตน อนัตตาที่ท่านว่า ดูให้มันเห็นแน่ๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยรสอาหารอย่างนี้มันง่าย หายไปหมดแล้วตัวตนมันอยู่ไหนมันไม่มี ตัวมันไม่มี ทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุ เหตุเมื่ออันนี้สัมผัสลิ้น เกิดสภาพอันหนึ่งขึ้นมา จะว่าอร่อยว่าไม่อร่อยก็เกิดขึ้นมาเถอะแล้วก็ดับไป ดับไปไหน ไม่ไปไหนละหายสาบสูญไป เพราะอะไรเพราะตัวตนไม่มี ความเป็นตัวตนของเขาไม่มีเลย ดูสิ่งนี้เห็นง่ายๆเทียบเคียงเข้ามากับสิ่งที่เห็นยากขึ้นยากขึ้น ร่างกายแต่ละส่วนแต่ละส่วนดูไปเหมือนกัน รูปร่างหน้าตาเราท่านตั้งแต่ตอนเด็กๆหายสาบสูญไปไหนเนี่ย เห็นไหม หายสาบสูญไปไหน หายไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้ว ไอ้ตัวตนตอนนั้นมันมันมีอยู่เหรอ มันมีจริงๆเหรอ อนัตตา ความเป็นตัวเป็นตน เป็นแก่นเป็นสารมันไม่มีมันมันมีแต่ความแปรปรวน เปลี่ยนจากสภาพนี้ไปเป็นสภาพนั้นเปลี่ยนจากสภาพนั้นไปเป็นสภาพนั้นเปลี่ยนอยู่ตลอดกาล ไหนวะ ถือตรงไหนได้สักอย่างหนึ่งถือตรงไหนเป็นทุกข์ตรงนั้น ถือตรงไหนวุ่นตรงนั้น โลกนี้ขัดข้องหนอโลกนี้วุ่นวายหนอ ท่านเศรษฐีเดินไปบ่นไป อยู่ท่ามกลางทรัพย์สมบัติท่ามกลางบริษัทบริวารมันวุ่นแท้ มันขัดข้อง ขัดข้องที่ไหนเนี่ย ขัดข้องในหัวใจท่าน คือสิ่งที่มีเหล่านั้นมันมาสนองความต้องการในหัวใจไม่ได้เลย ต้องการไม่เป็นทุกข์สักอย่างเดียวไอ้สิ่งเหล่านั้นช่วยไม่ได้สมบัติเศรษฐีนั้นช่วยไม่ได้เลย พอสะดวกสบายเท่านั้นแหละจับจ่ายใช้สอยได้ง่ายคล่อง แล้วมันช่วยความขัดข้อง ความวุ่นวายในใจไม่ได้เนี่ย เดินไปบ่นไปพระเจ้าโปรดทีเดียวท่าน บรรลุธรรมซะ หายแล้วหายขัดข้องในใจแล้ว หายวุ่นวายในใจแล้ว สมบัติเศรษฐีก็ไม่ต้องการแล้วนะดู ได้ธรรมสมบัติเข้าไปนี่สมบัติเศรษฐีนี่ไม่สนเลย ธรรมสมบัติถึงเป็น สิ่งล้ำค่าที่สุดในหัวใจ เขามีอย่างนี้แหละโลกนี้มีอย่างนี้แหละขัดข้องหนอวุ่นวายหนอ แก้ไม่ได้ไม่มีผู้ใดแก้ได้ แก้ได้แต่ใจท่านใจเรา แก้มันตรงนั้น สิ่งนี้ทำได้ทำได้ยากที่สุดแต่ทำได้แล้วดีที่สุด อืมไปไปไปเถอะ